เอิร์ธ ยกล้อหน่อยวะยกล้อเลย
พังไหมเนี่ย พังไหมเนี่ยพังไหมเนี่ย
ฮะ
พังไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะรถยังไม่ได้จูนอ่ะ
เฮ้ยพังไหมเนี่ย
ธรรมดาแหละรถไม่ได้จูนอ่ะ
เฮ้ยพังไหมเนี่ย พังไหมเนี่ย
<laughs>
พังไหมเนี่ย รถไม่ได้โดนเลยเหรอ
เออรถยังไม่ได้จูนอย่างเงี้ย โอ้โห
วันหนึ่ง พังไหมเนี่ยสรุปพังไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยรถยังไม่จูนว่ะ
มาครับวันนี้มาดูไอรอน883ปัจจุบันนะมาเดินมาพี่ดิววันนี้มาดูคันนี้นะคันนี้บอกเลยว่าเป็นไงทรงเป็นไงครับทรงเป็นไง
โอ้ทรงดีครับทรงดี
ทรงดีไม่มีย้วย
รถออกมาปีแม่งเช็ดทุกวันครับ
ไอ้เหี้ยใหม่ยังขาตั้งดูก่อนขาตั้งใหม่กว่ารถข้างในศูนย์อีกอ่ะ
โอ้ ยเอ็ดโดไง
เขาเอาสำลีปั่นไปในเสื้อด้วยนะ
ดูเลย นี่สภาพรถ1 ปีนะฮะ ถามหน่อยว่าขี่หรือเปล่า
เฮ้ยขี่อยู่
ดูว่า โอ้โห
จะ 5,000 โลแล้วนะ
เย็ดโดเป็นไง ดูมันเช็ดเข้าไปเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
รถใหม่อายอ่ะ
นี่เลี้ยงนะโอเลี้ยงนะ
โอเลี้ยง
เออ
คันนี้นะก็เอาเป็นว่าแต่งเป็นแนวขับสไตล์มีชุดแฮนด์เบาะโช้คท่อ
เย็ด
แค่นี้ป่ะแล้วก็แค่นี้ป่ะ
สุดจ้ะ แค่นี้เหรอครับ
เนี่ย แฮนด์เบาะโช้คท่อ
ง่ายๆเลย
เปลี่ยนแค่ตัวเปลี่ยนแท่นล่างคืออันบนใช้อันเดิมได้เลยราคาประมาณเท่าไหร่ไม่นิวไม่หลักพันอ่ะ
นี่ฮะ ประมาณ 3,000 ปลายๆครับผม
ราคาดีมากเลย
แล้วก็ใส่แฮนด์เดิมได้เลย
ใช่เนี่ยทรงสวยเลย โช้คกับแพงอยู่ท่อก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทไม่แพงเท่าไหร่แล้วก็ อนาคตที่บอยจะใส่ไฟเลี้ยวกับจูนกล่องกับเปลี่ยนกอง
ครับ
อันนี้ก็คือยังไม่ได้จูนนะเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าพังไม่ได้พังไม่ได้พังหรอกคือรถมันยังไม่จูนกล่องแล้วพอสตาร์ทตอนเครื่องเย็นเนี่ยรอบมันสูง
ครับ
แล้วก็ต้องรอให้จริงๆแล้วควรสตาร์ทเพื่อให้มัน cool down ก่อนแล้วก็ค่อยขี่อันนี้รถก็ไม่มีเลยครับไอรอน83โฟเต้ก็ไม่มีน่าจะมาปีหน้าหรือเลิกผลิตก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีเลยภายใน Q3 เนี่ยเดือน 10 เดือน 12เนี่ยไม่มี Sportster ที่เป็นเครื่อง Evolution มาเลยหมดแล้ว ไอ้ก็ฝากไว้ด้วยครับสนใจก็จองมาได้ไอรอน83กับโฟเต้เองน่าจะมาปีหน้าเพราะปีนี้ไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นไอรอนนะปีรถ1 ปีนะจะเหมือนรถใหม่เลยอ่ะ ได้ฟังเสียงทีมา พ่อพี่อ้วนใช่ป่ะ
ท่อ JJ Cycle ครับ ดูหน้าเจ้าของฮะ
เดี๋ยวรออนาคตจะไปเล่น stunt นะพี่บอยพี่บอยเลยเล่น stunt
โอ้ยตอนนี้จะเล่นสตัน
อ่ะ
มีใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ inbox เข้ามาได้นะ
ตังไอ้ผ่อนไว้ก่อนเนี่ย
โอเคครับพอ 3 เดือนก็
เดี๋ยวกองเนี่ยฮะกองอนาคตมันจะ